โอเคนะคะ ก็ต่อเนื่องนะคะ อันนี้ก็ถึงช่วงของคนที่เกิดลัคนาราศีกุมนะคะ ราศีกุมก็ส่วนมากคนก็จะวางช่วง สิบห้า กุมภานะคะ ถึง สิบห้า มีนาเป็นราศีกุมดูจากดาวอาทิตย์เป็นหลักนะคะ แต่ว่าบางครั้งคนก็จะสับสนว่า เอ๊ะ <laughs> เราเกิดอันนี้แล้วเวลาไปดูหมอดูทั่วไปเนี่ยไม่เป็นราศีอื่น นั่นหมายถึงว่าเราไม่ได้เกิดช่วงเช้า เราเกิดช่วงเวลาต่างๆ ซึ่งแต่ละราศีก็จะหมุนเวียนกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เกิดมกรากุมภามีนาเมษา หรือเป็นเดือนธันวา เดือนพฤศจิกาก็อาจจะเป็นลัคนาราศีกุมได้ ขึ้น ขึ้นอยู่กับเวลาตกฟากนะคะ แล้วก็แต่ให้ไปอ่านราศีกุมจะตรงกับชีวิตมากที่สุดนะคะ แล้วก็อันนี้เราจะทายดูดวงของภาพรวมของเดือนเมษาหรือช่วงนี้เมษาพฤษภามิถุนาไปช่วงนี้สำหรับคนเกิดราศีกุม ถ้าพื้นดวงกำเนิดดีไม่ว่าจะเกิดปี ปีชวดฉลูขานเถาะปีดี พื้นดวงดีนะคะ ดาวศุภเคราะห์ กลุ่มรักโยกลัคนาตำแหน่งดีได้ตำแหน่งราชามหาอุดได้ตำแหน่งเกษตรได้ตำแหน่งดี นั่นก็จะเสริมดวงทำให้ดีมากขึ้น อันนี้เราจะดูภาพรวมของดาวจรที่จะมีผลกระทบบวกหรือลบกับดวงชะตาแล้วเราจะระมัดระวังมากแค่ไหน จังหวะชีวิตเราจะสามารถผ่านตรงนี้ไปหรือไม่ ขึ้นดูที่บุญวาสนาและพื้นดวงของแต่ละท่านนะคะ ให้ดูเป็นไกด์หรือเป็นแนวทางเพื่อได้ประโยชน์เท่านั้นนะคะ ลัคนาราศีกุมช่วงนี้ราศีกุมถือว่าเป็นราศีที่ดีแห่งปีของปีนี้ เพราะราศีกุมเนี่ยช่วงนี้ดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเป็นดาวศุภเคราะห์ที่ดีที่สุดในดาวสิบสองดวง เป็นเจ้าเรือนลาภะคือเจ้าเรือนลาภ สิบสอง ปีมาครั้งเมื่อเดินมาทับลัคนา แล้วเขายังเป็นเจ้าเรือนการเงินอีก เมื่อทับลัคนาในราศีกุม นั่นหมายถึงว่าคนราศีกุมจะมีโชคดีเกิดขึ้น คุณจะมีโชค ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยจะดีขึ้น จะได้ได้เจอหมอดีนะคะ อาการจะดีขึ้น จะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องงาน จะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องเงิน จะมีโชคเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยความมั่นคงเกี่ยวกับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สิน เรื่องรถ เรื่องบ้าน เรื่องอะไรต่างๆ เป็นบวกสำหรับเราอย่างใดอย่างหนึ่ง หรืออาจจะมาหลายๆเรื่องหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นปีนี้ราศีกุมถือว่าเป็นปีที่ดีสำหรับคุณนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่จะเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชู นะคะทำอะไรหยิบจับอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินเกี่ยวกับเรื่องงานถือว่าประสบความสำเร็จดีมากนะคะ ไปได้สบายมากราศีกุมปีนี้ฮอตค่ะคือดีนะคะอาจจะมีช่วงที่ มีความเครียดมีความกังวลใจอยู่บ้างเพราะว่าดาวการงานช่วงนี้เข้าไปอยู่ในเรือนพุธต้องแก้ไขปัญหาเรื่องงาน นะคะหรือก็ เกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงที่ มีปัญหาเยอะนะคะดาวพุธอยู่ในเรือนอังคารอังคารอยู่ในเรือนพุธช่วงเดือนเมษาเนี่ย จะหัวฟูเรื่องงานนิดนึงแก้ปัญหาเท่าไหร่ก็ไม่จบไม่สิ้นพอมาวิกฤตโควิดเข้ามาอีกยังโชคดีนะที่ดาวพฤหัสมาทับลัคนามันทำให้มีบุญเก่า ธรรมดาคนอื่นเขาก็อาจจะแย่จะตกงานนู่นนี่นั่นแต่เราก็ยังยังมีบุญเก่าเกื้อหนุนทำให้เราสามารถที่จะประคับประคองไปได้นะคะด้วยวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากนี้ไปก็จังหวะชีวิตก็ถือว่าว่าว่าดีใช้ได้นะคะเดือนเมษาพฤษภา เป็นช่วงชะตาชีวิตที่ ยังไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นมากมายนัก ทำงานไปเรื่อยๆชิลๆสบายๆปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคนปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง คู่สัญญาต่างๆปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานก็อาจจะมียังต้องแก้ไขไปปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยและเกี่ยวกับเรื่องคนอะไรต่างๆเนี่ย มิถุนาก็ยังก็ยังอกยังยัง มีเรื่องจุกจิกหัวใจอยู่นะคะนะคะ ต้องเดือนสิงหากันยาไปแล้วอะค่ะถึงจะเบาขึ้นนะคะ นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องปกติของการทำงานที่จะมีปัญหาเข้ามาให้เราให้เราแก้ไข แต่ว่าจังหวะชีวิตถือว่าใช้ได้เพราะเราการงานเนี่ยเข้าไปเสื่อม เมื่อดาวการงานไปเสื่อมมันก็ทายว่าทำงานแบบไม่เหนื่อย <laughs> ถ้าดาวการงานได้ตำแหน่งมหาจักรเนี่ยโคตรเหนื่อยเลยหัวฟูมากแต่เนี้ยทำงานไม่เหนื่อยมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานบ้างอังคารอยู่ในเรือนพุธแต่ว่ามันก็แก้ได้แล้วก็จบไปแล้วก็มันก็มีปัญหาขึ้นมาอีกแต่มันก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสแต่มันเป็นปัญหาจุกจิกหัวใจที่เราจะเจอเท่านั้นนะคะ นะคะสิงหากันยาก็มีโชคเกี่ยวกับเรื่องความรักมีโชคเกี่ยวกับเรื่องการการเงินนะคะแล้วก็ อย่างอื่นก็ก็ถือว่าโอเคนะคะอืมไปได้เรื่อยๆไม่น่าห่วงนะคะเออ เรียกว่าภาพรวมดีราศีราศีกุมนะคะ โอเคราศีกุมก็ไม่มีอะไรมากปีนี้ระวังแค่ สุขภาพการเดินทางทำงานก็ ทำงานก็ เบาๆไม่เหนื่อยนะคะ ไม่ได้หนักหนาสาหัสก็จะมีช่วงช่วงที่งานหนักหนาสาหัสบ้างก็จะเป็นช่วงกันยา กันยา ตุลา อันนั้นน่าสาหัสมาก ปัญหาเก่าๆเคลียร์ปัญหางานปัญหาเก่า นะคะจนกระทั่ง สิ้นตุลาพฤศจิกาโอเค <laughs> ซึ่งช่วงนั้นดาวพฤหัสก็ถอยด้วย ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ <laughs> ไม่ค่อยให้ความร่วมมือหรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็ เราก็ทำงานแบบ ผู้ใหญ่ไม่ค่อยไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่นัก ก็อาจจะเป็นช่วงที่อาจจะน้อยเนื้อต่ำใจนิดหนึ่งตุลาพฤศจิกาหลังจากนั้นแล้วทุกอย่างก็เข้าโหมดปกติเหมือนเดิมนะคะ นะคะโอเคขอให้โชคดีนะคะราศีกุมค่ะโอเคนะคะ อ้าว <laughs> อาจารย์ดู อาจารย์ดูสลับไปนิดนึง <laughs> ที่จริงมันต้องเป็นราศีมังกรก่อน <laughs> โอเคนะคะ โอเค ก็ ไม่เป็นไรเอาราศีมังกรมาอยู่หลังราศีกุม <laughs> นะคะอ่าโอเค ดวงชะตาของคนเกิดราศีมังกรนะคะราศีมังกรเนี่ย คนที่เกิดมกรานะคะถึงสิบห้ามกราถึงสิบห้ากุมภา ถ้าเราไม่รู้เวลาเกิดคนส่วนมากก็จะดูดาวอาทิตย์เป็นหลักก็จะทายอยู่ที่ราศีมังกรแต่อาจารย์จะทายภาพรวมนะคะคนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่เกิดมกรากุมภามีนาเมษาสิบสองเดือนถึงธันวาแต่เวลาตกฟากหรือเวลาเกิดเนี่ยวางลัคนาผูกดวงแล้วเป็นลัคนาราศีมังกรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราไปดูตามหนังสือทั่วๆไปก็ให้ไปดูราศีมังกรก็จะตรงกับชีวิตมากที่สุดนะคะ ราศีมังกรเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นราศีทวารเป็นราศีของประตูสวรรค์ ถ้ารวยมีดาวกุมรักดี ดาวคุณภาพดีก็รวยจริง <laughs> ถ้าดาวบาปเคราะห์กุมรักก็อาจจะมีปัญหาจริงคือจนจริง เพราะฉะนั้นได้ทั้งบวกและลบ ราศีมังกรเนี่ยมันจะเป็นราศีของคนที่มีความคิดเป็นผู้นำ ทำอะไรตรงมาก โผงผางตรงไปตรงมา อ่ะนะคะ มีความคิด มีความอดทน ราศีมังกรถ้าเกิดมีดาว ดาวสุภเคราะห์กุมรัก ก็จะเป็นคนที่มีไอเดียดี มีภาวะความเป็นผู้นำ เป็นเจ้าคนนายคนได้ แต่ถ้ามีดาวแบบพระเคราะห์กุมรักก็อาจจะเป็นนักเลง เป็นอะไรที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นผู้นำทางความคิด ได้ทั้งบวกและลบนะคะ แต่ราศีมังกรถ้าดูจากภาพรวมช่วงนี้แล้วเนี่ย ดาวพระเสาร์เข้ามานะคะ เป็นภาพรวมนะคะ เป็นภาพรวมว่าพระเสาร์เนี่ยเข้ามาทับลัคนา พระเสาร์ทับลัคเนี่ย ในรอบ ยี่สิบ กว่าปีเขาถึงจะมาทับโยกเล็ง ถ้าคุณมีดาวกุมลักที่เป็นเป็นคู่มิตรกัน นั่นหมายถึงว่าถ้าคุณมีราหูกุมลักก็จะเป็นคู่มิตรในการลงทุน ถ้าคุณมีดาวพฤหัสกุมลักศัตรูจะแพ้ภัยจะได้ทรัพย์สินอุดม หรือถ้าคุณมีดาวอะไรที่กุมลัคนาที่เป็นดาวที่ให้คุณให้โทษกับดาวเสาร์ ลงมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีผลกับคุณทันที พระเสาร์หมายถึง ปัญหา ณ ขณะเดียวกันพระเสาร์ก็หมายถึงความมั่นคง ความแน่น ความอึดนะคะ ทรัพย์สินหลักทรัพย์ความมั่นคงนะคะ เมื่อพระเสาร์มาทับลัคนานั่นหมายถึงคุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆ ย้ายที่อยู่เปลี่ยนงานเปลี่ยนบ้านมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางบวก เพราะพระเสาร์เข้ามาอยู่ตรงนี้เขาได้ตำแหน่งเกษตร คือเขาอยู่บ้านเขาเอง เพราะฉะนั้นนะก็เป็นช่วงจังหวะที่ชีวิตของคุณเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ อืม แล้วก็ ดาวพฤหัสเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนการเงิน เพราะฉะนั้นปีนี้มันเป็นปีที่ ราศีราศีมังกรเนี่ย การเงินคุณไปได้ และดาวการเงินก็ไปอยู่ในปุตตะ คือสิ่งที่ปรารถนาในเรือนสุขในเรือนการงานในราศีการเงินของโลก ใครจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ เสาทับลัก เสาเล็ง เสาทับลัก ราหูไปอยู่ในเรือนการเงินการงาน แล้วเป็นปุตตะเนี่ย คุณจะสวนกระแสนะ คุณจะมีโชคดีเกิดขึ้น หนึ่ง ถ้าคุณก็เป็นนักอสังหา หรือทำอสังหา หรือคุณทำงานเกี่ยวกับเรื่องพลังงาน เล่นหุ้น เล่นหวย หรือคุณมีอะไรต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องงานของคุณ เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะมีความโดดเด่นมาก เพราะพฤหัสเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนการเงิน ไปคุ้มครองการเงิน ทำให้คุณมีโชคดี มีโอกาสจะวิกฤตเศรษฐกิจยังไงไม่รู้ แต่ดวงของคุณเนี่ยมันไปฉลุยเลยนะคะ แม้พระเสาร์จะอยู่ในเรือนทับลัคนาก็ตามนะคะ ถือว่าไปได้สบายมาก ดาวพฤหัสก็อยู่ในเรือนการเงิน การเงินสดใสแน่นอนค่ะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ คุณจะมีมีโชคทางด้านการเงิน แต่แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยอีกสามเดือนข้างหน้า คุณถึงจะมีโอกาสได้คว้าเงินก้อนใหญ่ๆฟุกๆอ่าราหูการเงินของคุณไปอยู่ในธาตุดิน ถ้าคุณจะขายทรัพย์ที่ดินขายโปรเจกต์ทำโปรเจกต์มีความคิดริเริ่มอะไรต่างๆ เงินเข้าแน่หลังจากนี้ไปอีกสามเดือนก็คือกรกฎาสิงหากันยาช่วงเนี้ย มิถุนามิถุนากรกฎาโอ้โห เรียกว่า มาเลยค่ะ เรื่องงานเรื่องเงินคู่สัญญามาหมด รายจ่ายก็เยอะนะคะ รายจ่ายก็เยอะอาจจะมีการลงทุนเกิดขึ้น แต่ก็มีเงินแล้วก็มีมีคุ้มทำอะไรก็คุ้มเงินก็ได้มา พูดง่ายๆว่าปีนี้เป็นปีของคุณนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ แล้วก็เป็นปีที่มีความโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ส่วนเรื่องการงานเนี่ยก็สามารถไปได้แฮปปี้ไม่มีปัญหานะคะ ค่ะ โอเคนะคะ โชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ